นู่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ดแปดเก้า10ตัว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปอนะคะ วันนี้คุณครูปอจะพาเด็กๆไปนับเลขกันค่ะ โดยคุณครูปอจะสอนนับเลข 1 ถึง 10 11 ถึง 20 และก็มีฐาน 5 มีฐาน 10 ด้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามานับเลขกันก่อนนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอ๊ะแต่เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะว่าเลขแต่ละเลขที่คุณครูปอนับ มันมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง วันนี้คุณครูปอมีวิดีโอให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ และก็เป็นเพลงสนุกๆเลยค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ไป
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดี นับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับให้ดี นับอีกที หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดี นับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับให้ดี นับอีกที เอาล่ะทุกคนมานับ1ถึง10กัน 1 1 2 สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า 10 10
ค่ะ เมื่อเด็กๆดูคลิปเพลงเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามานับเลข1ถึง10กันต่อเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามานับเลข1ถึง10กันนะคะเด็กๆ เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลขสุดท้าย เลข 10 นั่นเองค่ะ นี่ก็คือเลข 1 ถึงเลข 10 นะคะ ต่อไปเลข 11 ถึงเลข 20 กันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นเลข 11 ถึงเลข 20 นะคะเด็กๆ 11 เลข 12 เลข 13 เลข 14 เลข 15 เลข 16 เลข 17 เลข 18 เลข 19 และเลข 20 ค่ะ ต่อไปเราจะเป็นฐาน 5 นะคะเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นฐาน 5 นะคะเด็กๆ คุณครูปอจะเริ่มจากเลข 5 เลยค่ะ เรามานับนะคะ 5 15 25 35 45 และ 55 ค่ะ ต่อไปจะเป็นฐาน 10 นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นฐาน 10 นะคะเด็กๆ 10 20 30 40 และก็ 50 ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการนับเลข 1 ถึง 10 11 ถึง 20 และก็ฐาน 5 ฐาน 10 เด็กๆ อย่าลืมกลับไปนับกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้คุณครูปอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย